Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday อ่ะ ตอนนี้นะคะ ให้น้องโกกินะคะ อธิษฐานนะคะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของเค้กนะคะที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ได้ร่วมกันมอบให้กับน้องโกกิครับปีนี้ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อีกก้อนหนึ่งนะคะ อันนี้เป่าอย่างโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องให้น้องโกกิบอกได้ไหมคะว่าอวยพรว่าอะไรคะปีนี้
ข้างอวยพรในใจใช่ไหมคะ <laughs> ก็ขอให้อ่าตัวขอให้พ่อแม่แล้วก็คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ให้พี่บิ๊กสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้อยู่ในวันที่หนูประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ Happy birthday to you ขอเสียงปรบมือให้กับน้องโกกิค่ะ นะ
ไม่มีอะไรมากๆก็มีแต่อวยพรอันไหนดีก็ทำเอา ก็จะเป็นคนที่คอย support คือจริงๆแล้วเราก็สู้กันมาตั้งแต่สมัยเช่าอพาร์ตเมนต์เอ้ยอพาร์ตเช่าโรงแรมมามาเช่าโรงแรมฮอปอินอยู่ขอนแก่นไม่มีไม่มีบ้านไม่มีอะไรสักอย่างนะครับผมก็มาด้วยตัวเปล่าๆก็จนมาแบบมาเช่าตึกอยู่ขอนแก่นเนาะแล้วก็ทำทุกอย่างจนมามีพื้นที่ดินของตัวเองอยู่ในเมืองขอนแก่นกำลังจะสร้างบ้านสร้างออฟฟิศแล้วก็มาทำธุรกิจหลายอย่างมากหนึ่งปีงงมากมาอยู่ในพื้นที่ขอนแก่นต้องขอบคุณแผ่นดินขอนแก่นมากที่ทำให้พวกเราแบบได้เติบโตเป็นเป็นบ้านบ้านที่เรียกว่าบ้านโตเกียวมิวสิกจริงๆแล้วก็จนแตกแขนงมาเป็นหลากหลายธุรกิจที่อยู่ตรงขอนแก่นนะครับผมก็ต้องขอบคุณน้องที่อยู่เคียงข้างมาโดยตลอดในวันนี้น้องก็จะเติบโตมากกว่าเดิมนั่นแหละแต่เขาก็ยังดูแลทั้งโตเกียวทั้งฟินคลับอยู่เสมอเรื่องการเงินก็คงไว้ใจคนอื่นไม่ได้หรอกจากจากเขาแล้วก็น้องน้ำตาลมีอยู่สองคนนอกนั้นก็ใช่ไหมล่ะพื้นเบิงเงินเบิงข้ามกับว่าซ้ำน้องเจ้าของเบิงเงินดอกเนาะเอาจะมาแต่ก็ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จเราก็จะคงอยู่เคียงข้างกันเสมอก็ขอบคุณมากอวยพรให้ขอให้ปีนี้ประสบแต่ความสำเร็จ ทุกๆอย่างอะไรที่อยากได้ก็ทำไปเลย ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งถ้าได้ก็ดีใจด้วยถ้าไม่ได้ก็พร้อม support เสมอเพราะว่าที่นี่ก็คือครอบครัวเดียวกันนะครับผมซึ่งบางคนวันนี้โกกิอาจจะมองกลับไปว่ามองกลับไปตอนนี้คนมันเยอะมากกว่าเดิม วันนี้โกกิเติบโตขึ้นมากพี่ชายก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมยังอยู่ พื้นฐานคำว่าโตเกียวมิวสิกที่ออกมาเป็นแดนเซอร์เต็มไปหมดแต่วันนี้โกกิอาจจะไม่ได้เห็นใน part ของโตเกียวเพราะว่าเขาก็ไปดูแลทั้งฟินคลับทั้งฟินแลนด์คาเฟ่หลายๆสาขาแล้วก็อีกหลายๆอย่างที่ไม่ได้เปิดเผยนะครับผมซึ่ง แดนเซอร์ใหม่ก็ยังไม่คุ้นเคยวันนี้ก็จะได้รู้จักเออน้องโกกิก็คือคนที่โอนเงินให้คุณทุกวันนั่นแหละฮะ นะฮะแล้วก็น้องน้ำตาลอีกคนนึงน้องก็อยู่เคียงข้างกันมาเสมอมีกันสองคนสามพี่น้องออกมากันมีแต่ตัวและหัวใจจนตอนนี้มีครอบครัวที่ใหญ่เป็นเครือมากเป็นฟินคลับที่มีเป็นร้อยๆสองร้อยชีวิตเป็นโตเกียวที่ก็เกือบสองร้อยชีวิตเหมือนกันซึ่งวันนี้ก็ทั้งนักอาจารย์ดนตรีหลายคนที่ดูอยู่แล้วแฟนคลับด้วยวันนี้นะครับผมที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้ามาจักมวลมวลกับซื้อเข้ามาวันนี้ก็อยากอยากขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนกับเป็นหนึ่งในเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงาน เอฟ ซี ก็อยากให้กำลังใจบางคนซื้อบัตรเข้ามาก็ไม่ดูว่าเบิงเสื้อซื้ออยากให้ไม่หยอดแต่คนเบิงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผมขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทางขอนแก่นพี่โนพี่โน้ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมขอบคุณพี่ลูกแก้วด้วยที่เป็นส่วนหนึ่งแล้วคุณแม่เฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ที่มาแบบเป็นกำลังใจให้นะครับผมทุกๆคนคือพลังในการทำให้เราครอบครัวของปารุณเนี่ยเติบโตในเมืองขอนแก่นแล้วก็ เป็นที่ยอมรับของหลายๆคนนะครับผมซึ่งตอนเปิดวงที่ผ่านมาเนาะ ทำวงทำอะไรออกมาก็ เกินคาดที่ตัวเองคิดไว้อยู่นะครับผมแล้วก็วันนี้ น้องตอบเองก็โอ๊ยเติบโตขึ้นเยอะมาก ล่าสุดทำอะไรอีกหลากหลายทำแป้งพับก็ฝากแป้งพับน้องด้วยแล้วก็มี มีคลินิกอีกเหรอโอ้เขาจะเปิดคลินิกความสวยงามอีกนะครับผมกับฝาก support น้องด้วยนะครับผมแล้วแป้งพับเนาะกำลังจะเปิดตัวมาที่เท่าไหร่นะ เร็วๆนี้อ๋อโอเคอ่ะแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อหักหลายๆครับ
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของน้องโกกินะครับ พี่ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จในทุกๆธุรกิจนะครับ แล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ความรักก็ขอให้สมหวังนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมดราม่ามิตรเฉลิมศรียังไม่จบนะครับ ขอให้มีความรักที่สมหวังนะลูกนะ สวยออร่าตลอดไปนะครับ
คุณโลกที่เหวี่ยงน้องโกกิให้เรามาได้เจอกันนะคะ ก็วันเกิดปีนี้นะคะ ขอให้เป็นปีที่ ยี่สิบสี่ สมบูรณ์แบบทุกอย่าง ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ขอให้ธุรกิจนะคะ เติบโตไปถึงหลักพันล้านเลย แล้วก็พี่สาวคนนี้จะอยู่ข้างๆทุกการ support ของน้องค่ะ
รางวัลพิเศษชิ้นนี้นะต้องบอกว่ามอบจากความรักความรู้สึกจากใจของน้องโกกิกันเลยทีเดียวนะคะ ใครได้รับช่อดอกไม้ช่อนี้ไปนะคะมารับรางวัลพิเศษจากโกกิได้เลยนะคะพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ อ่าถ้าพร้อมแล้ว พักสักครู่เดียวค่ะ เอา พักพักหน่อยไม่ได้หรอกมันเหนื่อย เออ อ่ะนะคะเดี๋ยวจะนับถอยหลังนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นานไปนะฮะอ่ะห้า สี่ สาม สองพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ฮะ เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วห้า สี่ สามสองหนึ่ง ไปค่ะ เก้าอี้เก้าอี้อ้าว เชิญค่ะเชิญคุณไออาร์มด้านบนหน่อยนะ <laughs> เชิญคุณไออาร์มค่ะ <laughs> เนื่องจากมาคนแรกมาคนแรกนะ อยากกระโดดแรงค่ะมันสะเทือนชั้นยี่สิบแปด อ่ะเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนของเอ่อแขกเหรื่อที่มาในงานนะคะอวยพรอวยพรโกกิหน่อยค่ะ
สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะร่ำรวยเงินทอง มีผู้ มีผู้ชายรักผู้ชายหลง ขอให้ธุรกิจปังปังเฮงเฮงรวยรวยนะคะขอบคุณนะคะ แม่โกกิฮะ
แต่นี่ยังไม่รู้นะว่าได้อะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ อ่าขอบคุณมากค่ะขอบคุณน้องไออาร์มค่ะเดี๋ยวบอสจะเพิ่งไปค่ะอยู่ส่งต่อความสุขก่อนนะคะขอบคุณไออาร์มนะคะอ่าช่วงต่อไปมีอะไรคะบอสค่ะ
ช่วงต่อไปก็